สวัสดีครับ พบกับช่องไม้ฟอร์ด26 นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดงครับผม เพราะเราคือผู้เชี่ยวชาญฟอร์ดนะครับผมถึงจะมาแนะนำในส่วนของตัว Everest Sport คันนี้นะครับ
ยังคงเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้ยังคงมี
สวัสดีครับ พบกับผมไม้ฟอร์ด26 นะครับ วันนี้นะครับเราอยู่กันที่ฟอร์ดพระประแดงนะครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาพบกับในส่วนของตัว Ford Everest Sport คันนี้นะครับผม คันนี้เนี่ยที่ผมจะพามาดูเนี่ยก็คือในส่วนของตัวกระจังหน้านะครับ ตัวซุ้มล้อหน้านะครับ เราได้เปลี่ยนเป็นของตัว Raptor นะครับ เป็นชุด Body Kit นะครับผมที่เอามาใส่ในตัว Ford Everest Sport คันนี้นะครับผมเราจะมาในแนวเป็นตัวดำด้านนะครับผมเราเป็นแบบนี้เลย เป็นชุดตัวนี้นะครับ มาทั้งตัวกระจังหน้านะครับ ตัวด้านหน้าตัวซุ้มทั้ง4ล้อนะครับ ชุดนี้เนี่ยจะมีในส่วนของตัวไฟมาด้วยนะครับผมไฟหน้านะครับผมเป็นไฟหรี่สีเหลือง เป็นไฟหรี่สีส้มให้นะครับ สำหรับเจ้าคันนี้เนี่ยราคานะครับอยู่ที่ 1,580,000 บาทครับผมคันนี้จะเป็นราคาที่บวกแพ็กเกจเข้ามาแล้วนะครับแพ็กเกจตรงนี้เนี่ยก็คือในเรื่องตรงนี้นะครับก็คือในเรื่องของออปชันนะครับที่ได้เพิ่มเข้ามานะครับผม เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ research ให้ดูนะครับว่าออปชันที่ได้มาเนี่ยมีอะไรบ้างนะสำหรับของเจ้า Everest บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับผม สำหรับคันนี้นะครับจะเป็นสีพิเศษนะครับผม เป็นสี Blue Lighting คันนี้นะครับถ้าท่านไหน นะครับถูกโฉลกกับสีนี้นะครับสามารถเข้ามาจับจองได้เลยครับผมเดี๋ยวผมสั่งรถใหม่ให้เลยครับผม แล้วเดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของรอบคันกันนะครับว่าในคันนี้เนี่ยเราได้อะไรไปบ้างนะครับนอกเหนือจากตัวแผงหน้าตัวแต่งตัวนี้นะครับแล้วก็ไฟ LED พร้อมเปิดปิดออโต้นะครับผม ส่วนด้านข้างนะครับจะเป็นในส่วนของตัวซุ้มที่ ส่วนด้านข้างนะครับเราจะมาดูในส่วนของตัวซุ้มนะครับที่เราได้แจ้งเอาไว้เมื่อกี้แล้ว นะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวฝาครอบนะครับตัวระบายเทอร์โบอันนี้มาเดิมๆแล้วก็ด้านข้างนะครับกระจกเนี่ยจะเป็นกระจกตัวดำเงานะครับตัดกับตัวชุดสีนะครับที่มาให้แล้วก็จะมีส่วนของตัวฟอนต์นะครับฟอนต์สปอร์ตเข้ามาให้ wrap เป็นตัวดำเงาให้เหมือนกัน <coughs> เบ้าจับนะครับเรา wrap เป็นตัวดำเงาให้เหมือนกันนะครับผม โอเค ก็เดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันก่อนดีกว่านะครับผม ส่วนของตัวไฟท้ายนะครับตัวนี้ อันนี้ก็มาจากเดิมๆของมาจากโรงงานเลยนะครับผม มีส่วนของตัวกล้องรอบคันเข้ามาให้นะครับสำหรับในรุ่นบวกแพ็กเกจคันนี้ สำหรับภายในนะครับจะมีความกว้างขวางนะครับผมคันนี้นะครับเราติดในส่วนของตัว ตะข่ายกั้นสัมภาระเอามาด้วยนะครับผม ในส่วนของตัวสี Blue Lighting เนี่ยนะครับ ก็จะมีความเงาเสมอกันนะครับสีไม่มีเพี้ยนแน่นอน ก็จะขอฝากโปรโมชั่นนะครับสำหรับเจ้า Ford Everest Sport บวกแพ็กเกจคันนี้นะครับสวัสดีครับพบกับผมไมค์ Ford 26 นะครับวันนี้นะครับเราอยู่กันที่ Ford พระประแดงครับผม วันนี้นะครับเราจะพามาดูในส่วนของตัวชุดแต่ง Body Kit นะครับที่เป็นการนำชุดแต่งของตัว Raptor เนี่ยมาใส่ในรุ่น Everest ของเรานะครับ จะมีความดุดันแบบไหนนะครับจะมีความ เป็นเอกลักษณ์หรือ จะมีความตัด ตรงไหนเดี๋ยวเรามาพามาชมกันได้เลยครับผมก็ในส่วนของตัว Body Kit นะครับชุดแต่งตัวนี้เนี่ยจะเป็นตัวดำด้านนะครับผมแล้วก็จะมาในซุ้มทั้ง4ล้อจะมีซุ้มมาให้ด้วยนะครับแล้วก็ฟอนต์กระจังหน้าเปลี่ยนใหม่นะครับผม แล้วเราก็จะมีส่วนของตัวไฟหรี่สีส้มนะครับ เป็นลูกเล่นเพิ่มเติมเข้ามาให้นะครับสำหรับEverest Blue Lighting คันนี้นะครับคันนี้เนี่ยจะเป็นสี Blue Lighting นะครับจะเป็นสีน้ำเงินสว่างนะครับผม ซึ่งหนึ่งเลยลูกค้าเนี่ย หารถเจอแน่นอนครับผมเวลาจอดไหนนะครับแล้วก็คันนี้เนี่ยถ้าท่านไหนนะครับถูกโฉลกกับสีน้ำเงินนะครับติดต่อเข้ามาหาเราได้เดี๋ยวเราจะสั่งรถใหม่ให้ทันทีครับผม แล้วก็อยากจะขอฝากในส่วนของตัวโปรโมชั่นนะครับก่อนที่ผมจะพาไปชมรถรอบคัน สำหรับเจ้าคันนี้นะครับเป็น Everest นะครับราคา 1,522,000 บาท อันนี้เป็น Everest Sport นะครับผม แล้วก็ถ้าเป็น Everest Sport บวกแพ็กเกจนะครับผมราคาเนี่ยจะบวกเพิ่มเข้าไปอีก 58,000 บาทนะครับผม แต่สิ่งที่ลูกค้าจะได้ไปเนี่ยในราคา 58,000 เนี่ยจะมีส่วนของตัวออปชั่นนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นให้ดูนะครับว่าในราคา Everest Sport บวกแพ็กเกจตรงนี้เนี่ยได้อะไรไปบ้างนะครับแล้วก็มีความคุ้มค่าตรงไหนเหมือนเราซื้อความปลอดภัยไปใช้งานดีกว่าครับผม เหมือนเราซื้อความปลอดภัย ให้มี Everest Sport บวกแพ็กเกจตัวนี้เนี่ยเหมือนเรานะครับซื้อความปลอดภัยให้กับตัวเรา เดี๋ยวมาดูกันเลยครับผมเดี๋ยวเราขอไล่นะครับรอบคันให้ดูก่อนนะครับว่าเจ้า Everest คันนี้เนี่ย รูปลักษณ์หน้าตานะครับนอกเหนือจากตัวไฟ LED ที่เป็นตัวออโต้ตัวนี้เนี่ยครับเรามาให้ในส่วนของตัวล้อนะครับที่เป็นล้อเดิมจากโรงงาน ในส่วนของตัวยางเนี่ย เราใส่เป็นกู๊ดเยียร์ให้นะครับคันนี้ กระจกข้างนะครับ เราตัดให้เป็นตัวดำเงาให้ตัวนี้ มาพร้อมกับตัวเบ้าจับนะครับก็เป็นตัวดำเงาให้นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว ระบบล็อกประตูเนี่ยเราก็ยังมีในส่วนของตัว keyless นะครับรองรับให้นะครับ สำหรับฝาถังน้ำมันนะครับ เพียงแค่เราเนี่ยปลดล็อกประตูนะครับ ก็สามารถดัน ฝาถังน้ำมันออกมาได้เลยครับผม เวลาปิดก็ดันเข้าไปเบาๆแค่นี้ครับ ส่วนด้านท้ายเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวไฟนะครับจะเป็นโลโก้นะครับฟอร์ดแล้วก็จะมีเป็นโลโก้ของรุ่นเขานะครับที่เป็น Everest ตัวนี้นะครับผม ก็วันนี้นะครับ ที่ผมมาแจ้งเนี่ยหลักๆเลยก็คือในส่วนของโปรโมชั่นนะครับเจ้าคันนี้เนี่ยถ้าลูกค้าสนใจนะครับผมให้เลยส่วนลด 100,000 บาทครับผม หรือถ้าลูกค้าต้องการผ่อนชำระดอกเบี้ย 0% 4 ปีนะครับ ผมจัดให้ได้แน่นอน หรือถ้าลูกค้าต้องการใช้เงินออกรถนะครับเพียง 89,900 บาท ก็สามารถเลือกรับ รถคันนี้กลับบ้านได้เลยครับผมสำหรับในส่วนของโปรโมชั่นนะครับ Everest คันนี้เราจัดให้เลยครับ 1 ถ้าลูกค้านะครับต้องการดาวน์เนี่ยเราให้ลูกค้าดาวน์เพียง 89,900 บาท ลูกค้าสามารถดาวน์และเป็นเจ้าของ Everest คันนี้ได้เลยครับผม 2 นะครับโปรที่2เนี่ยจะเป็นในส่วนของส่วนลดนะครับลูกค้าเนี่ยได้รับส่วนลด 100,000 บาทนะครับผม 3 ลูกค้านะครับสามารถเลือกรับดอกเบี้ย 0% ได้นะครับผมนานสูงสุดนะครับถึง 4 ปีครับผม สำหรับลูกค้านะครับต้องการในส่วนของโปรโมชั่น ดาวน์น้อย 1 ส่วนลด 100,000 บาท 2 0% 3 ลูกค้านะครับติดต่อเข้ามาตามเบอร์ที่ผมลงไว้หรือ QR code ได้เลยครับผมแล้วก็ยังไงผมขอฝากลูกค้านะครับกดติดตามช่องผมนะครับ เพื่อดูโปรโมชั่นและรถของเรานะครับในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมยังไงขอฝากช่อง MikeFord 26 ด้วยนะครับ